คุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ไม่ได้เลย ถ้าเกิดคุณยังแคร์คำพูดคนอื่น ไม่ว่าใครเขาจะคิดยังไงกับคุณ หรือไม่ว่าใครเขาจะดูถูกความสามารถของคุณ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คุณรู้นี่ว่าคุณเกิดมาคุณมีเป้าหมายอะไร คุณรู้นี่ว่าตัวคุณมีความสามารถแค่ไหน ใครเขาจะคิดยังไงกับคุณปล่อยเขา แต่ตัวคุณต้องศรัทธาในตัวเอง ตัวคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเองเป็นหลัก คุณเชื่อในความสามารถของตัวเอง ไม่ว่าเสียงของใครก็ไม่สามารถมาทำลายคุณได้ หรือแม้กระทั่งดวงชะตาอะไรต่างๆ คุณอาจจะเชื่อว่าคุณเกิดมาโชคไม่ดี คุณอาจจะเชื่อว่าดวงคุณไม่ดีอะไรต่างๆ ถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้น คุณก็จะเป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างอย่างตัวผม ผมไม่คิดเลยว่าใครจะเป็นคนกำหนดชีวิตผม ผมคิดว่าตัวผมนี่แหละ เป็นคนกำหนดชีวิตตัวผมเอง แม้แต่บางคนอาจจะบอกว่า อายุเท่านี้จะดวงไม่ดี หรือปีนี้คุณจะดวงไม่ดีหรือแรงต่าง ผมไม่สนใจเลย และผมไม่เคยไปดูดวง ผมไม่เคยไปเสี่ยงซิมซีหรืออะไรต่าง ผมไม่สนใจ ถามว่าทำไม ถ้าเกิดว่าผมไปทำแบบนั้น มาทำให้ความมั่นใจตัวผมลดลง ผมรู้ว่าเป้าหมายของผมคืออะไร ผมรู้ว่าตัวผมมีความสามารถมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมฟังแค่เสียงหัวใจของตัวผมเอง เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่ เป้าหมายของคุณจะไม่ไกล คุณจะประสบความสำเร็จอีกไม่นาน